ผมมองว่ายังไม่ถึงเวลาสำหรับรอบที่จะเรียกว่าเป็นแบบว่า bull run
อืม
เป็นเวลาจุดเริ่มต้นของ bull ได้ไหมเป็นเวลา accumulate ได้ไหมเป็นได้นะฮะแต่ช่วงนี้เนี่ยผมมองว่าตลาดจะยังพอมีความผันผวนอยู่ จะยังมีสวิงใหญ่ๆ ที่จะทำให้คนที่ว่าเทรด on leverage เนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะพอแตกสบายๆได้อยู่ ไม่ว่าจะทั้งด้าน long หรือด้าน short นะครับยังไม่ใช่จุดที่เรียกว่ามันจะไหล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 แบบหยุดไม่อยู่เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีต นะ อันนั้นเนี่ย คือจริงๆ ความรู้สึกนี้ไม่ได้มาจากหลักการวิเคราะห์อะไรเลย ไม่ได้มาจาก technical analysis ไม่ได้มาอะไรทั้งสิ้น เพราะถ้าดูตามนั้นเนี่ยมันดูทุกอย่างมันดู bullish อยู่ แต่มาจาก 4 year cycle ของ Bitcoin
อืม
นะครับซึ่งเป็นทฤษฎีที่ผมชอบบอกว่าอย่าไปเชื่อมันมาก แต่ว่าส่วนตัวผมก็ดูไว้หน่อยเพราะมันก็ไม่เคยพลาดนะฮะจริง ๆ อันนี้เดี๋ยวผมแชร์
ไปถึง halving ใช่ไหมครับ
ชาร์ตนี้ให้ดูนิดนึง ใช่ครับผม 4 year cycle ก็คือวัฏจักร
โอเค
4 ปีของ Bitcoin เนี่ย มันมีเรื่องน่าสนใจอยู่ นะฮะ อันนี้เป็นชาร์ตที่ผมชอบนะครับของ The Rational Root ที่เป็นหัวแครอทเนี่ยเวลาเขาออกรายการต่างๆเขาจะใส่ตุ๊กตาแครอทครอบหัวไว้ไม่ให้รู้เป็นใครนะเขาทำการวิเคราะห์ไอ้พวกเรื่องของการเคลื่อนไหวของราคาไว้ อันนี้คือหนึ่งใน metrics ที่ผมชอบดูเหมือนกันคือในส่วนของ short term holder cost basis นะหรือว่าต้นทุนของ short term holder คนที่ถือ Bitcoin ระยะสั้นนะครับถือ Bitcoin ต่ำกว่า 3 เดือนเนี่ยมีต้นทุนเฉลี่ยเท่าไหร่นะจะเป็นเส้นประเส้นประนะครับซึ่งอันนี้เขาเอามาซ้อนกัน 3 รอบด้วยกัน halving 1 halving 2 halving 3 halving 1 สีเหลือง halving 2 สีส้ม halving 3 สีชมพูนะฮะ เราจะเห็นว่าใน halving 1 halving 2เนี่ยจุดที่ราคาสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกัน นะครับ ราคาคือเส้นเส้นธรรมดานะเส้นหนา ซึ่งจุดราคาสูงสุดเนี่ยมันจะ coincide กันกับจุดที่ เขาเรียกว่าอะไรต้นทุนของ short term holder เนี่ยวิ่งขึ้นไปถึงจุดสูงสุดด้วยเช่นเดียวกันพูดง่ายๆคือแมงเม่าเข้าซื้อที่ปลาย wave 5ตอนขาขึ้น ถ้าเราพูดตามภาษาเทคนิคอย่างนั้นก็ได้เนาะนะฮะ คราวนี้เนี่ย เวลาผ่านไปเนี่ยนะฮะใน cycle 1 cycle 2จริงๆมันมี cycle ก่อนหน้านั้นด้วยเนี่ย cycle bottom มันจะมาอยู่ช่วงใกล้ๆกันนะถ้าเราดูในส่วนของชาร์ตเนี่ยจริงๆก็เป็นภาพที่ผมเคยคุณอีกน่าจะเคยเห็นชาร์ตนี้ที่เราเคยบอกมองไว้นานแล้ว ว่า cycle bottom เนี่ยมันจะอยู่ตรงเส้นแดงนี้เส้นแดงนี้เส้นแดงนี้เนี่ยนะฮะซึ่งอันนี้ที่เราขีดไว้จริงๆตอนนั้นก่อนที่ถึง cycle bottom เนาะนะฮะมันก็ bottom เกือบจะพอดีเลยพอเวลาผ่านไป นะอันนี้เป็นจุดที่ถ้าจำไม่ผิดปี 2 ปีช่วงประมาณปีที่แล้วผมจะมองว่า cycle bottom น่าจะอยู่แถวนี้ แล้วเราก็ลากไอ้กล่องสีฟ้าเนี่ยทิ้งเอาไว้นะฮะมันก็มาปุ๊บก็เป็นไปได้ว่า cycle bottom อยู่ตรงนี้ นะฮะแต่ที่บอกว่ายังไม่คิดว่ามันจะอะไรมากเพราะว่าเราจะเห็นก้อนสีเหลืองตรงนี้เป็นส่วนที่ราคาเนี่ยจะยังไม่สามารถที่พูดง่ายๆคือ
อืม
break new high ได้นะฮะเราก็จะยังมีความผันผวนขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าจะอะไรจนกว่าจะถึงเส้นสีเขียวตรงนี้ นะฮะเส้นสีเขียวตรงนี้คือเหตุการณ์ halving ที่เกิดขึ้นในแต่ละรอบซึ่ง narrative ของมันจะเปลี่ยนพูดง่ายๆคือหลักๆ ก็คือกำลังในการเทขายจะลดลงครึ่งหนึ่ง เนื่องจากว่า miner จะขุดได้น้อยหนึ่งน้อยลงนะฮะในขณะที่ถ้า demand มันเพิ่มมาเรื่อยๆเนี่ย demand ส่วนที่เพิ่มมันจะเริ่มปรากฏตัวขึ้น อย่างช่วงนี้ที่มันหยุดลงเนี่ยจริงๆ demand มันเริ่มเข้ามา เรียกว่าสมดุลกับ supply แล้วถูกไหมฮะ แต่พอ demand สมดุลกับ supply อยู่ดีสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วอยู่ดี supply rate ในการที่มีคนขาย Bitcoin เพื่อจ่ายค่าไฟประจำวันเนี่ยนะมันน้อยลงหายไปครึ่งหนึ่งจาก halving เนี่ย สมการในฝั่งนี้ก็ทำให้ราคาเนี่ยมันถูกผลักมากขึ้น แต่พอมันผลักขึ้นไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งแล้วเริ่มเห็นการขึ้นแบบนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มดึงดูดนักลงทุนเข้ามาแล้ว เราก็เลยเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วหลังจาก halving ไม่นานเนี่ยนะฮะราคาก็จะค่อยๆไหลขึ้นเนี่ยหลังจาก halving ไม่นาน เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้จากที่ผันผวนอยู่ราคาก็จะค่อยๆไหลขึ้น นะครับซึ่งมันก็จะตรงกับ cycle ของ ตัว 4 year cycle นะถ้าเรากลับมาดูที่เมื่อกี้ผมให้ดูตัวนี้ให้ดูชาร์ตตัวนี้ที่เรามีกล่องสีฟ้ากล่องสีส้ม
ครับ
นะฮะไอ้กล่องสีฟ้าตรงนี้เนี่ยก็คือวิ่งหานะอันนี้ก็เป็นกล่องสีฟ้าที่บอกว่าลากไว้ล่วงหน้าเลยแล้วมันก็มาเจอ
อืมอืม
bottom แถวนี้พอดี อันนี้คือระยะเวลาเฉลี่ยจากช่วงเวลาของ downtrend 2รอบที่เราก็ หารเฉลี่ยดื้อๆแล้วมาวางเราไม่ได้กะว่ามันจะเป็นตามนี้ด้วยตอนที่เราวาดตอนนั้น ผมจำได้ว่าวาดไว้ขำๆนะฮะ แล้วมันก็ค่อนข้างเป๊ะก็เลยน่าสนใจดีนะฮะแล้วเราจะเห็นเนี่ยพอหลังจากเส้นสีเขียวตรงนี้คือหลังจาก halving เนี่ยนะฮะราคาก็จะเริ่มไหลขึ้นแล้ว ด้วยความที่ส่วนของ supply เนี่ยมันลดลงในขณะที่
อืม
demand มันยังคงที่อยู่แล้วค่อยๆไหลเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เรากลับไปดูชาร์ตเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเขาก็เอามา map ว่า มันก็เหมือนกันคือ cycle bottom เนี่ยมักจะเกิดในจุดสมดุลตรงนี้แล้วว่าพอ
อืม
short term holder ที่ขาดทุน เราจะเห็นเส้นประเนี่ยอยู่เหนือเส้นทึบเนี่ยนะแปลว่า short term holder ขาดทุนเนี่ยshort term holder เริ่มไม่ขาดทุนแล้ว ก็คือพูดง่ายๆคือขายทิ้งไปหมดแล้วนะฮะดอยแล้วขายทิ้งดอยแล้วขายทิ้งไปหมดแล้ว คนที่เข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นยอมแพ้และขายทิ้งไปแล้ว แล้วคนเก็งกำไรระยะสั้นรายใหม่ที่เข้ามาหรือรายเก่าที่สลับ position เนี่ยเริ่มมีกำไรเนี่ยนะก็จะเป็นจุดที่ mark เขาเรียกว่าอะไรต้นทุนของ short term holder ที่ต่ำที่สุดมักจะเป็นจุดที่ mark จุดต่ำสุดของ cycle เราก็เห็นว่ามันก็ลงที่เดียวกันทั้ง 3 รอบนะ cycle halving 1 halving 2 halving 3 ในกรอบสีแดงตรงนี้ แต่ว่าช่วงระหว่างเนี้ยจากสีแดงตรงนี้จนถึง halving เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะผันผวนอยู่กับที่พอประมาณเป็นความสมดุลระหว่าง demand supply จนกว่าจะถึง halving เราถึงจะมีโอกาสหวังอะไรได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากวันนี้ถึง halving อีก 310 วัน โดยประมาณนะครับ ก็อยากแค่จะเตือนเฉยๆว่ามันจะวิ่งไปทางไหนก็ตามเนี่ยนะฮะมันยังถ้าว่ากันตามประวัติศาสตร์ของราคาแล้วกัน ปกติมันยังไม่ไปไหนไกลมันก็จะยังอยู่แถวนี้นะฮะมันยังคงไม่เป็น scenario ที่แบบว่าจะวิ่งขึ้น 90 องศาทะลุเพดานไปหาดวงจันทร์เลย แต่ก็จะมีบางคนที่มองว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ ฮะบางคนอย่างเช่นพวกอย่าง Samson Mow ใช่ไหมหรือว่าอย่าง กรณีของเขาเรียกว่าอะไรอะนะฮะของคนที่ชอบเปรียบเทียบกราฟดอลลาร์กับไวมาอย่างเงี้ยก็จะมองว่าเออมันเป็นไปได้ที่มันจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าถึงจุดหนึ่งที่มันเป็น tipping point เนี่ยนะแล้วมันเกิด hyperinflation ขึ้นใน base currency เนี่ยก็เป็นไปได้ที่มันจะแบบหัก 90 องศาขึ้นเลย แต่ผมมองว่าอย่าเพิ่งไป หวังอะไรแบบนั้นมาก นะครับ ก็จะเตือนตรงนี้ว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องของเทคนิคไม่ใช่อะไรคือดูระยะเนี่ยทำใจสักพักหนึ่งนะฮะแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาค่อยๆสะสมผมก็ยังบอกเหมือนเดิมว่าแบบช่วงนี้ก็เป็นช่วง accumulate แล้วกัน
Bitcoin นะครับคราวที่แล้วเราเจอกันตัว Bitcoin มันยังพักอยู่แถวบริเวณนี้ใช่ไหมครับพี่
ครับ
ก็ คราวที่แล้วเราบอกว่าการพักฐานของ Bitcoin เนี่ยนะครับสามารถพักฐานได้ลึกนะครับแต่ห้ามหลุดโซนบริเวณสีเหลืองตรงนี้อันนี้นะครับนะคือพักฐานลงมาได้ถ้าไม่หลุดโซนสีเหลืองนะครับถือว่าเป็นการพักฐานแบบปกติ นะครับที่ไม่ได้ น่ากังวลอะไรเพราะว่าสินทรัพย์เนี่ยเขาพักฐานกันบริเวณนี้อยู่แล้วก็เลยตีโซนสีเหลืองเอาไว้ให้นะครับตรงนี้นะซึ่งมันก็ไหลลงมานะใจก็ไม่ค่อยดีนะ <laughs> ตอนจะหลุด
อืม
สุดท้ายก็ไม่หลุดโซนสีเหลืองตรงนี้
เกือบนะฮะ
แล้วก็วกกลับขึ้นมาได้นะครับก็ถือว่า รอบนี้ก็ยังคงเป็น positive ที่เราบอกนะว่า Bitcoin มองเป็น positive นะครับแต่ว่าพักฐานห้ามหลุดโซนสีเหลือง ตรงนี้ราคาของเขาทำ high สูงขึ้นนะครับนะจาก high ที่แล้วนะครับ high สูงขึ้นนะครับก็
อืม
เราสามารถ shift low นะครับรอบล่าสุดเป็นแนวที่ห้ามหลุดได้เลยนะครับขยับ low เป็นบริเวณนี้นะครับ 24,800 นะครับเป็นแนวรับที่ห้ามหลุดก็คือจะพักลงมาก็ได้นะครับอย่าให้ปิดต่ำกว่า 24,800 นะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ
คือสำหรับผมอ่ะผมมองว่าในระยะ3เดือนในระยะกลางอ่ะมันค่อนข้างดูดีเพราะว่า คือถ้าเกิดสมมุติเราอ้างอิงจากข่าวอย่างเดียวผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะมีข่าวดีค่อนข้างเยอะเช่นสมมติว่าอเมริกาแค่ประกาศว่าอ่ะ เราศึกษาอะไรเกี่ยวกับ regulation ของคริปโต ไม่ต้องบอกว่าทำมีร่างเสร็จหรือว่าแบบอะไรแค่มีท่าทีที่เหมือนกับว่าเป็นในเชิงบวกแค่นิดเดียวอ่ะข่าวนี้ก็พอเพียงพอที่เหมือนกับว่าจะดันราคาขึ้นไปได้แล้วอันนี้ผมมอง ส่วนหนึ่งที่เราต้องการจริงๆอ่ะคือ regulation ที่ชัดเจนของ US หรือท่าทีที่ชัดเจนถ้าท่าทีตรงนี้มีเมื่อไหร่เราเบสได้เมื่อไหร่อ่ะ คือผมคิดว่าราคาไปได้ sentiment ไปได้แน่นอนแต่ว่า ความเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เงินเฟ้อมันยังไม่ลงขนาดนั้นพอเงินเฟ้อยังไม่ลงขนาดนั้นอ่ะเฟดคือ เฟดมันก็จะแบบนี้แหละเดี๋ยวพอแย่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 สุดๆก็บอกเดี๋ยวเราจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยแล้วพอเหมือนกับว่าแบบดูดีก็บอกขอขึ้นดอกเบี้ยอีกนิดนึงนะก็ไปเรื่อยๆจนกว่าเงินเฟ้อจะลงเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเกิดสมมุติมีท่าที regulation ที่ชัดเจนมีเงินเฟ้อลง อันนี้ ไปชัวร์ นะครับ แล้วเมื่อกี้ที่พี่ตั้ม พูดถึง 4 year cycle เนี่ยผมอยาก เอาอีกเรื่องนึงมาจริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเชื่อ 4 year cycle เท่าไหร่แต่ว่าผมชอบ MVRV มากกว่า นะฮะ
อืม
คือถ้าเกิดสมมติเราดูตอน
อันนี้คืออะไรครับ
MVRV ฮะ MVRV เป็นชาร์ตที่เอาข้อมูล on chain มาเฉลี่ยว่าตอนนี้คนเนี่ยซื้อ Bitcoin ที่ราคา เท่าไหร่เมื่อเทียบกับคนทั่วไป
อืมอืม
เมื่อเทียบกับตามค่าเฉลี่ยพูดง่ายๆคือถ้าเกิดสมมติค่านี้สูงมากๆหมายความว่าตอนนี้ราคา Bitcoin เนี่ยสูงกว่าราคาที่คนซื้อโดยเฉลี่ย เยอะมาก ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิน 1 ขึ้นไปเยอะๆเนี่ยก็คือตอนนี้ราคา Bitcoin มันเกินกว่าราคาต้นทุนส่วนใหญ่ที่คนซื้อไป แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า 1 เมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าตอนนี้ราคา Bitcoin ต่ำกว่าราคาทุนที่คนส่วนใหญ่ซื้อนะฮะ
อืมอืม
ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราสังเกตเนี่ย Bitcoin ไอตัว MERV เนี่ยมันจะต่ำ1มันจะต่ำ1ต่ำกว่า1อ่ะตอนที่เหมือนกับว่าแบบมันก้นจริงๆอ่ะตอนที่แบบ bottom low จริงๆ
Cycle low
แล้วตอนนี้เราผ่าน
อืม
low นั้นไปแล้ว คือมันผ่านรอบต่ำ1ไปแล้ว แล้วตอนนี้มันก็ขึ้นเป็น 1.5 ซึ่งไอการที่มันลงมาต่ำ1เนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราดูจาก wave ในช่วงปี
อืม
2019 กับ 2020 อันนี้คือช่วงแบบโควิด ที่ทุกอย่างล่มสลายตุ้ม แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนกับช่วงแบบ 2019 ที่ Bitcoin ลงไปผม ที่เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วแต่ก็
ประมาณ 3,000ได้
ประมาณ 3,000 อันนี้ก็ 3,000 เหมือนกัน
อืม
อันนี้มันเป็นเหมือนกับ ล่มสลายแล้ว ตรงนี้มันก็ลงไปจุดต่ำสุดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นมา ผมเลยมองว่า เอ้ย bottom จริงๆอ่ะมันผ่านไปแล้ว ผมมองว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าแบบดีมากเราผมว่ามันอาจจะไป bull ตอนแบบ ตอน halving พอดี เพราะว่าปกติ halving แล้วมันจะต้องรออีกปีหนึ่งเราค่อย bull แต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าดีทุกอย่างดีก็อาจจะ bull เร็วกว่าที่คิดก็ได้
มันยังมีโอกาสที่จะลงอีกเครื่องลงลึกๆกว่านี้นะฮะแต่ว่ามันไม่จำเป็นนะมันมี2 possibility แล้ว
ครับ
คือเดี๋ยวนะฮะ คือตอนที่มันขึ้นไปตรงนี้ตอนที่มันยังไม่ทำ new high จากอันนี้
อืม
นะฮะตอนนั้นนะลุงก็ยัง bearish อยู่มากคาดว่ามันจะลงมาแถวนี้ด้วยซ้ำต่ำลงมาแถว 20,000 ด้วยซ้ำแต่ถ้ามันทำ new high เนี่ยมุมมองเปลี่ยนไปหมดเลย นะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็น bullish ตามมุมอันนี้ไป นะแล้วก็วางแผนเป็น bullish bullish คือยังไงคือว่า มีก็ ต้องซื้อตามสัญญาณ เขียวไปนะฮะก็ไม่มีอะไรก็คาดว่าจะเป็น bullish ทีนี้ถ้ามัน break จุดนี้ได้ แน่นอนชัดเจนเนี่ยมันจะน่าจะไปต่อได้อีกไกล นะ อันนี้เป็นลุงคิดว่าเป็น สิ่งที่น่าสนใจนะฮะ
อืม
ถ้ามันเบรกขึ้นไปได้อีกอย่างมหัศจรรย์มีข่าวอะไรแปลกๆมามหัศจรรย์ขึ้นไปมันอาจจะเป็นการขึ้นครั้งใหญ่เลยก็ได้อันเนี้ยจุดเนี้ย นะฮะเพราะว่าตรงเนี้ยมันลงมาเห็นไหมฮะเนี่ย มันลงมาลึกพอแล้วเนี่ยอันนี้ เห็นไหมจากจุดนี้ที่ลงมาเนี่ยมันลึกพอแล้วเพราะฉะนั้นการขึ้นครั้งนี้มันน่าจะเป็นการขึ้นจริงครั้งใหญ่ แล้วครั้งนี้ลึกพอแล้วก็ตามเราก็ดูแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันเนี่ย อันนี้ เนี่ยอันนี้มันลงมามันลึกไม่พอเนี่ยลึกไม่พอลึกไม่พอมันก็ลงมา peak อันนี้ลงเป็น A B C มันก็เป็น expanded triangle นะ strong B ขึ้นมามันก็ bullish ขึ้นไปตามเรื่องของมันนะพอมาถึงตรงนี้เป็น peak ตรงนี้ปั๊บลงมาลุงนึกว่าเป็น A B ขึ้นไม่สูงนะแล้วลง C ลึกลงมาแถว 20,000 ปรากฏ C ขึ้นทะลุ ก็เลยกลายเป็น strong B อีกแล้วเนี่ย A B C เพราะฉะนั้นก็คาดว่านะฮะอันเนี้ย short term ขึ้นอีก ไม่น่าจะมากนะ medium term ลงมาสร้างฐานแถวๆนี้นะฮะแล้ว long term คิดว่าถ้าเป็นตามคาดนะฮะ long term คิดว่าจะเป็นการขึ้นครั้งใหญ่ เป็นการขึ้นครั้งใหญ่ อย่าลืมว่า commodity ทุกชนิดเนี่ยนะมันมีนิสัยของมัน ในอดีตเนี่ยถ้ามันทำเป็น pattern strong B มันก็จะเป็น strong B ไปเรื่อยๆ นะครับมันจะซ้ำเดิมของมันเพราะอันนี้เนี่ยโอกาสที่เป็น strong B สูงมาก นะที่เป็น A แล้วก็เอ๊ะถ้าเป็น3ตรงนี้แล้ว A B แล้ว C ลงมาตรงนี้นะฮะเป็น 4 แล้วให้ขึ้น 5 ทีนี้ไปลิบเลย เพราะฉะนั้น ทางด้าน Bitcoin ตอนนี้ก็ต้องเป็นการ accumulate long position ไปเรื่อยๆนะครับรอให้จบตรงนี้ก่อน A B C รอให้ลงมาจบแถวๆนี้แล้วขึ้นค่อยเต็มที่ ค่อยเต็มที่ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บ position ได้แล้วนะครับ ก็ดู position size กันให้ดีแล้วกันอย่า overtrade